วันที่ สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีตามเวลาท้องถิ่นของสหรัฐอเมริกา ซึ่งช้ากว่าเวลาในประเทศไทย สิบเอ็ด ชั่วโมง ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี พระราชทานพระวโรกาสให้ นายธานีแสงรัตน์ เอกอัครราชทูตณกรุงวอชิงตัน และนายสุริยาชินดาวงศ์ เอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทย ประจำสหประชาชาติณนครนิวยอร์ก ถวายเลี้ยงพระกยาหารค่ำ ณ ภัตตาคารสุมะ เนื่องในโอกาสทรงปฏิบัติพระกรณียกิจทางวิชาการ และทรงหารือความร่วมมือกับสถาบันชั้นนำของสหรัฐอเมริกา เพื่อทรงนำความรู้ทางวิชาการมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนและประเทศชาติ โอกาสนี้นายธานีแสงรัตน์ เอกอัครราชทูตณกรุงวอชิงตัน ขอพระราชทานพระอนุญาต ถวายพระพรชัยมงคล ให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรง และทรงเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยตลอดไป วันที่ สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสอง นาฬิกา ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จประทับรถยนต์พระที่นั่งออกจากโรงแรมที่ประทับ เดอะเซนต์รีจิส นิวยอร์ก ไปยังเมืองบอสตัน รัฐแมสซาชูเซตส์ สหรัฐอเมริกา โดยมีนายสุริยาจินดาวงศ์ เอกอัครราชทูต ผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติณนครนิวยอร์ก นายวาทยุทธ วิจารณ์ไกรกิจ อัครราชทูต คณะผู้แทนถาวรไทย ประจำสหประชาชาติณนครนิวยอร์กและภริยาพร้อมด้วยข้าราชการ คณะผู้แทนถาวรไทย ประจำสหประชาชาติณนครนิวยอร์ก เฝ้าส่งเสด็จ โดยเส้นทางเสด็จจากนครนิวยอร์กไปยังเมืองบอสตัน ระยะทาง สามร้อยสี่สิบหก กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่ ชั่วโมง ซึ่งเส้นทางเสด็จมีทิวทัศน์ที่สวยงาม กำลังเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิ มีอากาศเย็นสบายในยามเช้า และอบอุ่นในช่วงกลางวันสำหรับการเสด็จประทับรถยนต์พระที่นั่งครั้งนี้ เพื่อทอดพระเนตรทัศนียภาพสองข้างทาง ที่มีการเติบโตไปพร้อมกับการรักษาพื้นที่ป่าไม้ หนึ่งแนวทางการสร้างสมดุลเมืองสีเขียวของสหรัฐอเมริกา เพื่อทรงนำมาประยุกต์ใช้ในชุมชนเมืองของประเทศไทย เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบห้านาที ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จถึงโรงแรมที่ประทับบอสตันฮาร์เบอร์ เมืองบอสตัน รัฐเมสซาชูเซตส์ ณ ที่นั่น นายฟาบิโอ จินดา กงสุลใหญ่ ณ นครนิวยอร์กและภริยา นางสาวจุรีพจน์ อิสลางกูล ณ อยุธยา อัครราชทูตสถานเอกอัครราชทูต ณ กรุงวอชิงตัน นายโจเซฟ มิลาโน และภริยา เฝ้ารับเสด็จ ในการเสด็จเยือนบอสตัน รัฐเมสซาชูเซตส์ สหรัฐอเมริกาในครั้งนี้ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี จะทรงงานวิชาการด้านการพัฒนายา ร่วมกับผู้เชี่ยวชาญจากหลายสาขา จากสถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์ มหาวิทยาลัยทาร์ป และผู้เชี่ยวชาญด้านการวิจัยพัฒนายาและผลิต ตลอดจนการขึ้นทะเบียนยา เพื่อนำออกสู่การใช้ในผู้ป่วย ทั้งจากภาครัฐและภาคเอกชนของสหรัฐอเมริกา และทอดพระเนตรงานด้านสัตวแพทย์ ณ มหาวิทยาลัยทาร์ป เมืองบอสตัน รัฐเมสซาชูเซตส์ ทั้งนี้ด้วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงมุ่งหวังให้สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์สร้างผู้นำทางวิทยาศาสตร์ที่มีคุณภาพสูงและมีทักษะการวิจัยที่สามารถนำไปใช้หรือประยุกต์ใช้ได้ในการทำงานเพื่อตอบสนองความต้องการเร่งด่วนของประเทศ โดยได้จัดทำหลักสูตรนานาชาติการเรียนการสอนในระดับปริญญาโทและปริญญาเอกร่วมมือกับคณาจารย์สถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์หรือ เอ็ม ไอ ที ซึ่งนักศึกษาของสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์มีโอกาสได้รับทุนการศึกษาทำการวิจัยที่ เอ็ม ไอ ที ทำให้มีประสบการณ์การวิจัยในระดับนานาชาติ นับเป็นพระกรุณาธิคุณต่อวงการศึกษาวิทยาศาสตร์ของไทย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากเมืองบอสตัน รัฐเมสซาชูเซตส์ สหรัฐอเมริกา